คลิปนี้เขาสิรวมเท่าเกมฟังลาวอันนี้เมืองเฟือง อันนี้เมืองเฟืองครับผมเจ้าของเจ้าของรีสอร์ทครับ เจ้าของรีสอร์ทเมืองเฟืองครับผม
ผู้ใหญ่ต้น
โอ้ยคันว่าเจ้าของรีสอร์ทเราเป็นพ่อปูพ่อปีรถพักแค่ดอกเพิ่นนะนะ อันนี้เมียงเฟืองครับผม อืมโอ้ยขออนุญาตในเมียงได้ครับผมเมียงได้คำนี้นะ
โอ้เมืองมื่น
เมียงหมื่นโอ้ร้านอาหารนี่ร้านเดียวเบิดเมียงหมื่นนะ
ร้านเดียว
ร้านเดียวต้องไปกินร้านเราเท่านั้น
ผ่านห้านนี่คือผมได้กินข้าว
ร้านนี้มานี่บ่ได้กินข้าว
กายมาได้
เออ
ไปแล้ว
ตายไปแล้วบ่ได้กินเลย โอ้ขอบใจครับขอบใจอืมไอ้แม่นี่เวียงจันทน์เนาะแม่เนาะเวียงจันทน์ เวียงจันทน์ครับผมโอ้ผู้สาวนี่มาเต็มอย่างได้เนาะนี่นะเวียงจันทน์คือกันครับผม เวียงจันทน์ จะไทยเอาพี่น้องเมียงลาวสุทุสุคนก่อน อืมไปได้เบิดแล้วล่ะพี่น้องเมียงลาวนะ โอ้อันเนี้ยเท่าแก่เมืองลาวพี่น้องเท่าแก่เมืองลาวกำลังเว้าอยู่กับ ท่านธรรมนูญภาคภูมิผู้จัดการผู้จัดการอบทครับผม อืม อันนี้ไสยบุรีเท่าแก่ไสยบุรีครับผมไปเที่ยวไสยบุรีไปห้าเราเด้ออันนี้อย่าจับ เวียงจันทน์เวียงจันทน์ครับผม
เวียงจันทน์
ไม่แต่เท่าแก่มาจากเมียงเวียงจันทน์ในเมียงได้คำนี้นะ
ปากเซ่ครับ
ปากสิอู้พ่อเหล่าไต้พ่อติ
ลาวไต
มาไกลใช่ปะเนาะ อืมคุณอาพี่น้องเมียงลาวมาไล่ครับผม
จะซื้อเสียงอึ้ง
แมนอย่าไอ้จักเมียงได้ก็เฮ้อ
อันนี้มาจากเวียงจันทน์
โอ้มาจากเวียงจันทน์
แต่จริงๆเป็นคนไสยบุรี
เออ
คนหลาย
เออก็ย้อนปากคือกันเนาะ
บ้านคือกัน ตอนตะกี้ไอจัดวิทยุรายการวิทยุ
แมน
เสียงอึ้ง
ครับโดย เท่าแก่ใหญ่เมียงเวียงจันทน์ครับผม
ดีใจ
ดีใจเนาะ
เจอกัน
ได้มาพอกันได้มาเว้ากัน
เออ
ฮักกัน
จะได้มาเจอมาถึงกัน
แมนครับผม
บ้านใจทางนั้นเราบอก
บ้านไกล
มาฮอดมาถึง
เออเว้ากันเว้ากันหูเลี้ยงบ่ต้องเปยยากเนาะ
เรื่องเลยว่าสบายสบาย
โดยโดยโดย
ไป
เพื่อนพ่อแมน
สบาย
เพื่อนพ่อกันอีกเนาะง่ายครับผมเวียงจันทน์พี่น้องเวียงจันทน์แล้วผู้เสียเขียวนี่เมียงใดเนาะผู้เสียเขียวนี่เฮ้ย ยาไอ้นี่เหรอโอ้ยอันนี้ยาไอ้มาจากเมียงใดครับนี่นะ
มาจากเชียงใหม่ครับ
โอ้มาจากเมียงเชียงใหม่ <laughs> นึกว่าแม่นมาจากสปปลาวโอ้มันมาจากเชียงใหม่พี่น้อง อืมหลายจังหวัดเด้อหลายจังหวัดเด้อ